สวัสดีค่ะ ออกมาจากบ้านญาติวิลเลียมแล้วมาเที่ยวในเมืองนะคะ ตอนนี้เมืองนี้เขาเรียกเมือง Gorseinon Gorseinon ก็คือเป็นเมืองเล็กๆที่ขึ้นตรงกับสวอนซีนะคะ เห็นไหมสวอนซีนะคะขึ้นตรงกับสวอนซีชื่อเมือง Gorseinon เมืองเล็กๆ แต่ก็น่าอยู่ค่ะ สงบเงียบสะอาด ก็ไม่พลุกพล่านเท่าไหร่รถก็ไม่ค่อยติดนะคะ แล้วก็จะเป็นเมืองเล็กๆ This is the name of the town.
Well, in English it's called Gowerton, you see?
Yes.
But in Welsh it's Tregwyr.
อ๋อ <laughs> เขาจะมีภาษาอังกฤษข้างบน แล้วก็มีภาษาเวลข้างล่างนะคะนี่ ชื่อเมืองกอดโกโกเวสน
Groves End.
ฮะ
Groves End.
Gove End
And in Welsh it's Pengelly.
Gove End ที่นี่เขาเมือง Gove End ที่ภาษาเวลก็เพนกัสซีเพนกัสซีโอ้ยากเหมือนกันนะคะ Gove End เขาจะมีเมืองนี้เขาจะมีถ้าเป็นป้ายเป็นทรายที่ว่าเป็นทรายที่เป็นของ public นะคะเขาจะมีชื่อเป็นภาษาอังกฤษข้างบน แล้วก็จะมีเป็นภาษาเวลข้างหลังข้างล่าง
This is Sainsbury's, very small supermarket, not very big.
อ๋อ yeah.
This is the one Colin always used to go to before.
Yeah, they come. อ๋อ Why he not come here?
Oh, you like the big one now, I think. I don't know. You have to ask him.
อ๋อก็อากาศดีค่ะ วันนี้น่าเดินค่ะ เดินว่าจะเดินไปดูช้อปปิ้งของเขาเหมือนกันช้อปปิ้งเขา The West End ก็รถจะติดไฟแดงเฉยๆนะคะรถไม่ได้ติดแต่แค่ติดไฟแดงเฉยๆ <coughs> ไปแล้ว มองทะลุไปนู่นมองเห็นอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ เขาก็จะประดับประดาด้วยดอกไม้ไว้ตามสี่แยกนะคะเขาก็ทำสวยนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ดอกไม้ข้างหลังคุณวิลเลียม I want to take picture with this flower. โอเคนะคะ ขอถ่ายรูปก่อนจ้า